ด่วนเกิดเหตุเสียงคล้ายปืนในห้างพารากอนดังสนั่นแห่หนีกันวุ่นเมื่อวันที่สามตุลาหกหกเกิดเหตุเสียงคล้ายปืนในห้างสรรพสินค้าพารากอน จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณใกล้กับ ช็อปร้านกระเป๋าแบรนด์เนมชื่อดังบริเวณชั้น เอ็ม ของห้างดังกล่าวโดยช่วงเกิดเหตุมี เสียงดังขึ้นหลายครั้งทำให้ประชาชนที่เดินอยู่ภายในห้างต่างวิ่งหนีกันอลหม่าน พบผู้เสียชีวิตแล้วสามรายเหตุยิงในห้างพารากอนเผยมือปืนอายุแค่สิบสี่ปีหลังเกิดเหตุระทึกกลางห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนทำให้ประชาชนที่อยู่ภายในห้างต่างวิ่งแตกตื่นหนีตายกันออกมาเจ้าหน้าที่ของห้างได้รีบอพยพคนออกมาภายนอกห้างอย่างเร่งด่วนขณะที่คนร้ายแต่งกายมิดชิดสวมหมวกแก๊ปเดินถือปืนอยู่ในห้างเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างเข้าพื้นที่เพื่อควบคุมสถานการณ์สำหรับผู้บาดเจ็บล่าสุดพบว่ามีสามรายเป็นเจ้าหน้าที่รปภของห้างถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหัวเฉียว ส่วนอีกสองรายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวคนร้ายได้แล้วเป็นเด็กชายอายุสิบสี่ปีอยู่ระหว่างนำตัวไปสอบปากคำพร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุนอกจากนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่าง เข้าตรวจสอบหาตัวผู้บาดเจ็บเพิ่มเติม สำหรับผู้เสียชีวิตล่าสุดมีรายงานว่าขณะนี้เสียชีวิตแล้วสามรายส่วนผู้บาดเจ็บอยู่ระหว่างตรวจสอบของเจ้าหน้าที่และกำลังตรวจสอบหาผู้บาดเจ็บเพิ่มเติมภายในห้างพารากอน เผยสาเหตุเด็กชายสิบสี่ยิงดับสามคนในห้างพารากอนพบประวัติติดเกมมีอาการหูแว่วคนสั่งให้ทำพบประวัติติดเกมอยู่ระหว่างตรวจประวัติทางจิต มีคนสั่งให้ทำจึงก่อเหตุกราดยิงดังกล่าวเบื้องต้นพลตำรวจโททิติแสงสว่าง พร้อมด้วยพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์ ได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนตรวจสอบบ้านที่พักสืบรีบสืบค้นประวัติย้อนหลังเบื้องต้นทราบว่ามีประวัติติดเกมส่วนประวัติอาการทางจิตอยู่ระหว่างตรวจสอบ